ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชานมไข่มุกในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ เราก็จะใช้ใบชาแดงอัสสัมของตรามือ อันเนี้ยเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าใช้สำหรับชงชานมไข่มุก เราก็จะใช้ใบชาในปริมาณ 100 กรัม แล้วก็น้ำตาลอ้อย เราจะใช้ในปริมาณ 200 กรัมครับ ผงครีมเทียมปริมาณ 100 กรัม และนมข้นหวานปริมาณ 200 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าปริมาณ 2 ลิตรครับ เริ่มต้นเรามาต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยครับ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ใบชาลงไปครับ ใช้ทัพพีคนๆแล้วก็กดให้ใบชาเนี่ยมันจมน้ำครับ จากนั้นก็ปิดไฟครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อเพื่อที่จะอบใบชาไว้ประมาณ 10 นาทีครับ การอบแบบนี้ก็จะช่วยให้น้ำชาเนี่ยมีความหอมมากขึ้นนะครับ 10 นาทีผ่านไปก็ได้กลิ่นหอมของใบชาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปกรองกากใบชาออกครับ โดยเราจะใช้ผ้าขาวบางพับเป็น2ทบในการกรองแยกใบชาออกจากน้ำชาครับ แล้วก็บีบน้ำออกมาครับ แต่อย่าบีบแรงมาก เดี๋ยวน้ำชาเนี่ยจะมีรสฝาดได้ครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลอ้อยครับ 200 กรัม แล้วก็ผงครีมเทียมครับอีก 100 กรัม เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานอีก 200 กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ แค่นี้เราก็จะได้ชาไข่มุกแล้วครับ ในส่วนของวิธีต้มไข่มุกก็สามารถคลิกดูที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ รสชาติของชานมไข่มุกก็จะหอมกลิ่นชาอัสสัมก็จะมีรสหวานมันนะครับ เพื่อนๆชอบกินชานมไข่มุกกันไหมครับ มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ